เฮ้ยหุ่นสวยจัง ไปดูใกล้ๆดิเป็นไรบ้างวะเฮ้ยอะไร อะไร อะไร อ้า fucking bitch motherfucker โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับช่วง Review Mod ใน EP ที่ 6 ละมั้งฮะ น่าจะใช่นะฮะ โอเคสำหรับ mod ที่เราถ้าได้ยินเสียงลมเข้าขออภัยนะ ถ้าสำหรับ mod ที่เราจะมา Review กันในวันนี้นั่นคือ mod Five Nights at Freddy's mod นั่นเองนะ โอเคเป็น mod เกี่ยวกับเกม Five Nights at Freddy's นะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะ นะฮะ โอเค แล้วของ 1.7.10 ทุก mod ที่ผม Review เป็นของ 1.7.10 หมดนะฮะ โอเคขี้เกียจพูดนะฮะเลยพูดไว้ก่อน ต้องลงฟอสด้วยนะของผมอะ โอเค เราจะไม่มามัวพูดมันเพลงเราจะไป ดูกันเลยว่ามีอะไรเพิ่มมาบ้างนะ โอเค อันดับแรกก็นี่เลยนะฮะม็อบเพิ่มมาใหม่ นั่นเอง ไปแบบ speed นะ ไอ้หลุมนู่นไม่ต้องไปสนใจนะ ผมลอง เล่น mod นี้ไปนิดนึงแล้วก็ระเบิด มาตัวแรก Springtrap เป็นตัวในFive Nights 3นะ บางคนก็รู้แล้ว บางคนก็ไม่รู้นะฮะ ถามว่า Springtrap คือตัวอะไรไปดูในคลิป Review เอ้ย Five Nights at Freddy's 3ผมนะฮะ part 1นั่นเอง นะฮะ ผมชอบแอนิเมชันเขามากเลย เนี่ย มีสายไฟ มีตัวอะไรไม่รู้มันสวยไปหมดเลย ทุกอย่าง มาต่อไปตัวต่อไปบอนนี่ แบบ โอเค ตัวต่อไปบอนนี่ นี่เห็นไหมฮะสายไฟมันแบบสวยดีนะฮะสามมิตินั่นเองนะฮะ ถ้าใส่ shader ก็ยิ่งสวยเลยนะเนี่ยเงาเลย โอ้เฟี้ยวฟ้าวฟ้าแก้วมาก จีจ้าสมาร์ทโฟนทุยต่อไป ทอย เอ้ย ไม่ใช่ทอย บอลลูนกายนะ นี่เห็นไหมฮะ ไอเด็กโง่เนี่ยที่ถือลูกโป่งใน Five Nights 2นะ โอเค ก็สวยดีสามมิตินะ ต่อไป เฟรดดี้นั่นเองนะ นี่สายไฟก็ยื่นออกมาสวยดีนะ ต่อไปเลยสามมิติเช่นเดียวกันชิก้านะ เห็นไหมค่อนข้างสวยเนี่ยสายไฟอ่ะ สายไฟออกอุโทษสายไฟออกมาค่อนข้างสวยเนี่ยเก็บรายละเอียดค่อนข้างดี Let is less is ต่อไป Foxy ไอ ตัวหมาจิ้งจอกนั่นเองนะ Foxy นะ สวยดีนะ Marionette Puppet น่าจะอย่างนั้นแหละ Puppet นะ เจ๊หุ่นเชิดอะนะฮะ ต่อไป Mangle นะน่าจะอ่านอย่างนี้ คล้ายๆ Foxy แต่เป็นผู้หญิงนะ โอเค เราจะเก็บพวกนี้ไว้ก่อนนะฮะ เก็บไว้เก็บไว้ เหลือม็อบอีก2ตัวซึ่งม็อบพวกนี้มันไอ้ม็อบ2ตัวนี้มันไม่ได้อยู่ในตัวเกม Five Nights นะ เหมือนคนสร้าง mod เขาจะเพิ่มมาแล้วมั้งหรืออะไรไม่รู้นะ นั่นก็คือ Spawn June อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ Spawn Cody นะฮะ เนี่ยนะฮะ นี่เลยเพนกวินนะฮะแล้วก็ไก่นั่นเองนะ แล้วถามว่าไอ้พวกม็อบพวกนี้มันทำอะไรเราได้นะฮะถ้า game mode 1นะมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะฮะ ถ้าเราเดินเข้าไปใกล้มันมันก็ผลักออกนะ แต่เมื่อไหร่ที่คุณหันหลังให้มันนะฮะ แล้ว game mode 0นะฮะ1 2ปุ๊บมันจะหันหน้ามาคุณแล้วมันก็เดินนะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะแอนิเมชันก็จะเปลี่ยนก็มีเสียงด้วยนะ เหมือนอ่ะ แต่เมื่อคุณหันหน้าไป มันจะหยุดทันที แล้วเมื่อคุณสงสัยและเดินไปใกล้ๆมันก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะเอ้ยยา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 เอียจะเฮ้ย นะฮะ ถ้าคุณฆ่าทางคุณก็จะไม่ตายนะ เข้าใจไหมไอ้ชาย สปริงฉันอยากไม่อยากอะไร ไม่อยากฆ่าสปริงแท็บ แต่เมื่อไหร่ที่คุณแต่ถ้าคุณฆ่ามันไม่ทันคุณก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินหนีไม่ได้นะ มันก็มีเสียง jump scare นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดินไม่ไหวไปแล้วโอเค โอ้ยกระจอกโอ้ขี้ตูดว่ะ โอ้ยกระจอก นะฮะ วันนี้ก็มีแค่นี้แหละ โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะ หรือใต้ description นั่นเองนะฮะโอเค ก็เป็นของ1.4บอกไปแล้วนี่หว่าของ1.10เว็บโหลดอยู่ได้ล่างโอ้ยมุนหมดละเว็บโหลดอยู่ใต้ล่างคลิปหรือ description นั่นเอง โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ถ้าชอบมากๆก็บอกให้เพื่อนๆของคุณนะมากด subscribe ด้วยนะโอเค ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าด้วยล่ะโอเคติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้